จากโอ้โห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  ชานม ใครทำ ใครทำ ต้นไม้พังหมดแล้วเนี่ย ดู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  ดูเล่นสักพังหักหมดเลย ต้นไม้หักหมดเลย ใครเล่นน่ะฮะ ใครทำต้นไม้พังนะ เพี้ยหน่อยสิเพี้ยเพี้ยเพี้ยนี่เพี้ยเพี้ยเลยเนี่ย เพี้ยเพี้ยเลยเนี่ยเพี้ยเพี้ยเนี่ยทำใช่ไหม ดูสภาพต้นไม้ จากที่สวยๆหักหมดเลย หักหมดเลยนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนี่ เฮ้ย ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม ตีเลยเนี่ยตีเลยนี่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 ซนซน เก็บแล้วนะห้ามเล่นแล้วนะ เก็บแล้วนะห้ามเล่นนะ เดี๋ยวเอาอีกละเอาอีกละ แฮะชานม ทำไมชอบจังเลยในต้นไม้ต้นนี้ เก็บไม่ให้เล่นนะซ่อนไว้ ดูดูดู โอ้ย ยิ่งห้ามยิ่งยุใช่ไหม ยิ่งห้ามยิ่งยุ ยิ่งห้ามยิ่งยุ หายไปแล้วไม่มีแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้วไม่ต้องหา ไม่ต้องหาเลยหายไปแล้ว นี่มาเล่นนี้ดีกว่ามามามา มามามาเล่นนี้ดีกว่า นี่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 มามา มาเล่นนี้ดีกว่าเร็ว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  เร็ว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  เร็ว อ่ะเล่นไหม อ่ะจะเอาดอกไม้ เอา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  หยุดห้ามกัด ชานม <laughs> มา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 เล่นตรงนี้มามา เหลืออยู่ดอกเดียวนะห้ามกัดนะ ซนจริงๆเลย ซนมากๆเลยเนี่ยตัวเนี้ยซนมากๆเลย นี่มานี่มานี่ชานม ไปวนเวียนอยู่แต่กับต้นไม้ มานี่มามามา มา ออกมาก้นตีก้นตีก้นเลยเนี่ยตีก้นเลยเนี่ย หนีไปไหน ตีก้นเลย ไปหาต้นไม้อีกแล้ว เอามาเอาตัวนั้นน่ะมาเล่นพอ เล่นอันเดียวพอนะไม่เล่นเก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ ห้ามเล่นอีกนะ มองตามมองตาม ไม่มีแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว